มีเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกกัญชานะครับแล้วก็ผู้ประกอบกิจการสหคลินิกในจังหวัดนครราชสีมาที่ออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐวางแนวทางการช่วยเหลือเยียวยานะครับถ้าหากว่ามีการนำกัญชากลับเข้าไปเป็นยาเสพติดแล้วก็บอกว่าลงทุนปลูกกัญชาที่ผ่านมาแบบไม่มีกฎหมายรองรับเองก็ทำให้ขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินนะครับเพราะว่าผลผลิตที่ออกมานั้นไม่มีตลาดรองรับครับ ผู้ประกอบการฟาร์มปลูกกัญชาในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานยังคงปลูกกัญชาเพื่อจำหน่ายนะครับแล้วก็นำไปใช้ในทางการแพทย์ หลายโรงเรือนต้นกัญชากำลังออกดอกพร้อมเก็บนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์ยาชนิดต่างๆ ทางฟาร์มเนี่ยได้จำหน่ายให้กับสหคลินิกแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาซึ่งภายในสหคลินิกแห่งนี้เนี่ยมีการตกแต่งสถานที่ทำเป็นห้องสกัดยามีวัตถุดิบเป็นดอกกัญชาอบแห้งอยู่เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีห้องตรวจโรคอีก4ห้องบริเวณเคาน์เตอร์ด้านหน้าก็มีการจัดวางผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากใบดอกและรากกัญชาโดยได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการสหคลินิกจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดให้บริการมานานกว่า1ปีแล้วครับผู้ประกอบการสหคลินิกแห่งนี้บอกว่ามีความกังวลถึงแถลงการลงนามข้อตกลงร่วมหรือว่า MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะอะไรเนื้อหา MOU 23 ข้อมีข้อที่ 16 ที่เนื้อหาระบุว่าจะนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษผ่านบัญญัติของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา พวกเขาก็เลยมองว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกัญชานะครับควรจะเร่งออกกฎหมายและระเบียบข้อบังคับให้ชัดเจนเพราะว่าที่ผ่านมาวิสาหกิจชุมชนหลายแห่งลงทุนปลูกกัญชาไปแล้วแต่ไม่มีกฎหมายรองรับทำให้ขาดทุนเป็นหนี้สินแล้วก็มีคนหรือว่ากลุ่มต่างๆเนี่ยสามารถปลูกได้จำนวนมากแต่ปรากฏว่าไม่มีตลาดในการรับซื้อผลผลิตจาก กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกครับ
สารสำคัญที่อยู่ในกัญชาเนี่ยรัฐควรจะส่งเสริมอย่างเช่น CBD สามารถส่งออกได้สามารถทำให้เกิดกระบวนการเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจได้ดังนั้นเราก็ต้องควบคุมเรื่องของสารเสพติดก็คือ THC อันนี้รัฐต้องตั้งบริษัทกลางขึ้นมาเพื่อที่จะรับซื้อแล้วก็ออกกฎหมายให้ชัดเจนเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ตรงไหนเป็นกัญชาเป็นเขาเรียกว่าอันไหนเป็นยาเสพติดอันไหนไม่ใช่ยาเสพติดแล้วการป้องกันไม่ให้เด็กเข้าถึงต้องทำอย่างไรเอาให้ชัดใครทำผิดก็จะต้องได้รับโทษอย่างไรอันนี้ให้มันชัดเจนไปเลยนะคะเพื่อที่จะให้วิสาหกิจชุมชนที่ลงทุนไปแล้วหรือมหาวิทยาลัยนะคะหรือ Social Enterprise นะคะเขาได้ เขาเรียกเยียวยาในสิ่งที่เขาลงทุนไปก่อนหน้านี้ตามนโยบายของรัฐ
ทางผู้ประกอบการสหคลินิกยังบอกว่าก่อนวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ปีที่แล้วเนี่ยวิสาหกิจชุมชนได้ขออนุญาตอย.ในการปลูกกัญชาเพื่อใช้ในทางการแพทย์ไปนะครับก็มีการส่งช่อดอกกัญชาไปให้หน่วยงานภาครัฐผลิตยาเพื่อใช้ในทางการแพทย์ แต่หลังจากนั้นไม่นานรัฐบาลก็ออกมาประกาศว่าให้เป็น กัญชาเนี่ยเสรีใครก็ปลูกได้ทำให้วิสาหกิจชุมชนต่างๆที่มีการลงทุนทำโรงเรือนไปแล้วจำนวนมากกลับไม่สามารถจำหน่ายช่อดอกได้ครับรวมทั้งกิ่งใบและรากแล้วก็ทำให้ขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินกันทุกรายรัฐบาลจึงอาจจะต้องเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อยครับ